พูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณชาญชัย พันทาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทย คุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาสรุปตลาดไม่กังวลแล้วเรื่องการเมือง หรือยังไง
อืมอืมผมว่าคือภาพของตลาดก็ไม่ได้แตกต่างจากจากเดิมนะนะฮะก็คือภาพภาพรวมเนี่ยผมว่าก็ก็ยัง เอ่อติดตามอยู่นะครับในแง่ของตัวประเด็นการเมืองแต่ผมว่าตลาดเริ่มเริ่มคุ้นชินนะครับแล้วก็อ่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้ให้ฟังอะนะครับว่าอ่าในส่วนของตัวประเด็นการเมืองอะนะครับคือแม้ว่าเราเราจะเห็นน่ะก็คืออ่าทางออกในแง่ของคำตัดสินน่ะคือแม้ว่าจะจะเป็นลบนะครับกับทางอ่าพรรคเพื่อไทยนะครับเอ่อแต่ว่าสุดท้ายมันก็มีทางออกนะครับของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
ประเด็นก็คือเรื่องของงบประมาณล่าช้านะครับถามว่ามันจะมีความเสี่ยงไหมนะครับผมว่าประเด็นนี้ที่ตลาดเคยให้น้ำหนักก็กังวลคลายกังวลไปเยอะเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันก็ผ่านร่างในส่วนของตัวสสไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอยู่ในเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็พิจารณาในชั้นสวแล้วก็เตรียมขึ้นทูลเกล้านะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของการเบิกจ่ายล่าช้าก็คงไม่ได้มีปัญหานะครับดัง
อืม
ค่ะ
นั้นผมว่าพอมันเป็นภาพภาพแบบนี้นะครับก็คือ แรงแรงกดดันทางการเมืองถามว่ามีมากไหมผมว่าอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนะนะครับพอไปถึงวันตัดสินนะนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยมันมันก็ก็อาจจะมีแบบโทนแบบความระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่แต่เราก็ยังมองเหมือนเดิมว่าถ้าย่อมาจากประเด็นนี้ก็เป็นจุดซื้อนะครับ
อืม ค่ะ พรุ่งนี้มีของคดีคุณทักษิณ มีนัยยะอะไรกับตลาดบ้างไหมคะ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วไปรอดูนู่นเลย ของรอบยี่สิบเก้าเลย
ครับก็จริงๆของคุณทักษิณเนี่ยก็คงคงจะมีมีบ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในในเชิงของกระบวนการเนี่ยนะครับสมมุติว่าศาลออกมาตัดสินเป็นลบกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับดังนั้นกระบวนการมันยังไม่จบนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็คงคงจะไปให้น้ำหนักต่อนะครับก็คือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหานั่นแหละนะครับครับ
อืมฮึ
อืมแต่พอ SET ดีกลับมาคุณป๊อปกลับมาเสร็จปุ๊บตอนแรกหลุดเส้น อี เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ ลงมานะตอนนี้เริ่มไต่ไต่กลับเข้ามา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จะเป็นต้านไหมหรือว่ารอบนี้มีลุ้นขึ้นไปยืนได้
อืม ครับผมผมว่าก็ในในระยะสั้นก็ยังมองว่าอ่ามันก็คงยังแกว่งในในกรอบเนี่ยนะครับคือวันนี้แนวต้านก็คงมองแถวๆหนึ่งสองหกศูนย์บวกลบผมว่าก็ก็คงจะอยู่แถวๆนั้นนะนะครับเพราะว่าถ้าถ้ามองแล้วเนี่ยนะครับประเด็นประเด็นที่อ่าให้น้ำหนักหลักๆเนี่ยนะครับคือถ้าตลาดจะขึ้นเป็นเทรนด์ได้เยอะๆเนี่ยนะครับอย่างที่มองมองสองส่วนก็คือเรื่องของ
อืม
อี พี เอส มีการปรับขึ้นไหมนะครับอ่าหลังจากที่รายงานงบออกมานะครับในช่วงไตรมาสสองเนี่ยโอเคนะครับงบออกมาดีกว่าที่ตลาดคาด เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเราหักปูนซีเมนต์ไทยออกไปเนี่ยที่มีรายการพิเศษเนี่ยจริงๆ
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าดีกว่าคาด สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตามคาดนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ
อืม
อี พี เอส ที่จะมีการปรับขึ้นเนี่ยนะครับผมว่าคงคงไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ
อืม
ขณะที่ในมุมของตัวทิศทางฟันฟลอเนี่ยนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ต้องคาดหวังว่าถ้าจะขึ้นยาวๆเนี่ยก็ต่างชาติต้องมาร่วมด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าต่างชาติเนี่ยนะครับในในระยะนี้ก็อาจจะอยู่ในในโหมดที่ Cautious อะนะครับก็คืออาจจะรอรอฟังสัญญาณของตัวประธานเฟดนะครับในการประชุมแจ็คสันโฮในในในช่วงของวันศุกร์นี้นะครับดังนั้นผมว่าภาพมันก็คงจะแกว่ง
อือฮึ
sideway อะนะครับคือขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ว่าก็ยังมองนะครับว่ามันก็เป็นจุดที่มัน trading ได้นะครับสำหรับตลาดในภาวะแบบนี้แล้วก็ไปเน้นหุ้นที่มันมีปัจจัยเฉพาะตัวหนุนนะครับ
ค่ะหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัวมีกลุ่มไหนบ้างคะที่ตอนนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจ
ครับก็จริงๆผมว่าในในส่วนของตัวกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเดี๋ยวในผมว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะมีมีสัญญาณให้ให้เก็งกำไรได้เรื่อยๆนะครับหลังจากที่เมื่อวานก็มีข่าวออกมานะครับในส่วนของตัวรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับที่เตรียมที่จะเสนอคอรมอนะครับในในส่วนของตัว มาตรการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็คือถ้า buy international flight นะครับแถม domestic flight นะครับซึ่งตรงส่วนเนี้ย
อ๋อ
มันก็จะเกิดเกิดเนี่ยในช่วงประประมาณสักกันยาถึงพฤศจิกนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมว่ามันมันก็เป็นจุดที่ดีนะสำหรับในส่วนของตัวภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็ผมว่ามันก็ยังยังสามารถที่จะซื้อได้นะในในแง่ของตัว valuation เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับผมว่าก็ซื้อได้ซึ่งตัวที่เราแนะนำนะครับก็ยังชอบในส่วนของตัวเอราวัณนะครับ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนนะบอกว่าเป็นเรื่องของการแถม flight domestic ด้วยแบบว่าเราต้องมองหุ้นการบินด้วยไหมคะ
อ่าใช่ใช่การบินก็ต้องมองด้วยเนาะนะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าได้ประโยชน์ก่อนก็คงต้องเป็นสายการบินนะครับแต่ว่าอ่าสายการบินเนี่ยถามว่าอ่าหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับที่เรามองจากประเด็นเนี่ยใครได้ประโยชน์สูงสุดเรามองว่า
เออ อืม
เอ เอ วี นะครับเพราะว่าสัดส่วนอ่า market share ในที่เขาบินในประเทศเนี่ยมันมันสูงสุดเนี่ยประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะ อืม
นะครับแล้วก็อ่าในส่วนของตัวมาตรการเนี่ยนะครับถามว่าถ้าจะตีนะครับในแง่ของ
อืม
upside กับประมาณการของเราเนี่ยนะครับ เอ เอ วี เนี่ยประมาณก็น่าจะเป็น upside กับประมาณการเนี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ตัวอื่นๆนะครับอย่างการบินไทยอย่าง
อืม
บี เอ นะครับสัดส่วนเราเราประเมินแล้วไม่ได้มีนัยสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าจะเก็งกำไรนะครับก็เก็งกำไรกับ เอ เอ วี อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องโน้ตนิดนึงนะครับ เอ เอ วี เนี่ยในในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ย Maybank เราแนะนำเป็นถือนะครับเพราะเราก็ยังมองว่า ในระยะถัดไปเนี่ยระยะกลางถึงยาวเนี่ยเขายังมีประเด็นเรื่องของการแข่งขันนะครับในอุตสาหกรรมนะครับที่จะทำให้พวกค่าตั๋วอะไรต่างๆเนี่ยมันมันยังปรับขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับก็เลยถ้าสมมุติว่ามองแบบนี้คือถ้าจะเก็งกำไรโอเค
อืม
เอ เอ วี เก็งกำไรได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเรามองแบบยาวหน่อยเนี่ยนะครับถือถือแล้วสบายใจหน่อยนะครับผมว่า อย่างเอราวัณเนี่ยนะครับเราเราน่าจะชอบมากกว่านะครับ
โอเคค่ะมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะนอกจากการท่องเที่ยว
ครับก็ถ้ากลุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับผมว่าก็ต้องเน้นหุ้นที่แบบ ภาพ earnings เนี่ยนะครับในในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมันมันจะเป็นภาพที่ฟื้นตัวหรือหรือเรียกง่ายๆว่า earning มัน backload นะครับก็ที่ฟื้นตัวได้ได้ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกนะครับซึ่งที่เราลองสแกนมาเนี่ยนะครับที่หลังจากที่รายงานงบเนี่ยนะครับแล้วก็ อ่าลองมาดูเนี่ยนะครับผมว่ามันมีหลายตัวเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราก็ list มาเนี่ยนะครับประมาณสักหกตัวนะนะครับก็จะมีอย่าง บี เอช ซี พี เอ็น เอ็ม ที ซี ซี เค พี เอราวัณแล้วก็ True นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่งนะนะครับที่ที่ผมว่าอ่าน่าสนใจสำหรับการการอ่าการที่จะซื้อในกลยุทธ์ของ earning play นะครับที่ครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะฟื้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับ
อือฮึอ่ะ
อืม อ่า ถือว่าก็มีก็มีธีมให้ trading แม้ว่าถ้าดูจากตรงนี้คือต้องต้องต้องเห็นก่อนว่า upside มันก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าประเด็นที่จะเข้ามา
อืม
support อย่างที่คุณป๊อปและคุณผู้ชมฟังไป มันไม่ได้มีน้ำหนักพอที่จะทำให้ ก้าวข้ามไปได้ง่ายๆสำหรับแนวต้านนี้นะคะ
อืม ครับ